ครับในโซนของการฉีดโควิดเนี่ยครับฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเนี่ย ถ้าภาครัฐอนุญาตภาคอุตสาหกรรมเราพร้อมไหมครับ
ถามว่าในเรื่องของการฉีดวัคซีน โควิดเนี่ยค่ะในส่วนของภาคเอกชนเราเนี่ยเรามีความพร้อมนะคะซึ่ง ก่อนหน้านี้ค่ะเราก็ได้ทำการรวบรวม ข้อมูลของ ภาคเอกชนที่มีความต้องการที่จะฉีดวัคซีนนะคะที่ต้องการที่จะ รับวัคซีนโดยที่ทางภาคเอกชนสามารถที่จะไปดำเนินการเองอะค่ะเราในส่วนของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยได้บูรณาการกันกับทางสภาอุตสาหกรรมทั่วประเทศ 75 จังหวัดนะคะรวบรวมข้อมูลเรียบร้อยแล้วณเมื่อสิ้นเดือนมีนาที่ผ่านมาค่ะตอนนี้ก็คือรอเพียงแต่ว่าภาครัฐจะอนุญาตให้ทางภาคเอกชนสามารถที่จะดำเนินการนำวัคซีนเข้ามา ได้อย่างเป็นทางการค่ะ
ถ้าภาครัฐอนุญาตเราก็พร้อมใช่ไหมครับ
เราพร้อมค่ะเพราะว่าล่าสุดเลยเนี่ยอย่างเมื่อเช้านี้เราประชุมกันเนี่ยค่ะในส่วนของ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็สภาอุตสาหกรรมจังหวัดทั้ง75จังหวัดเนี่ยเราเตรียมตัวรองรับแม้กระทั่งเมื่อถ้าเราได้รับอนุญาตให้นำวัคซีนเข้านะคะเราก็จะมีการเตรียมเรื่องของสถานที่ที่จะให้บริการฉีดวัคซีน นะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของทีมแพทย์ ที่จะเข้ามา ให้บริการฉีดด้วยอะค่ะเพื่อจะให้สามารถที่จะรองรับการบริหารจัดการการบริการนี้ได้ทันท่วงทีค่ะ
ครับ